เล่นในโทรศัพท์แล้วทำไมต้องแต่งขนาดนี้
ก็ระแวงไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปืนมันทะลุมาจากในเกมเปล่า
กูยังไม่โดนใครยิงเลย ไปอย่าฆ่าคนเว้ย คนปะคนปะ
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าคนยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวในนี้
ลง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 ไปยิงมัน
ชุบพี่หน่อยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ไปกำลังดึงกำลังดึงเย็นเย็นเต้นมียาปะเนี่ย
มีอีกอันนึง
เจ็บแล้วพี่เต้นเอาดิ
ไหนอะกูไม่เจอตัวมันกูน็อกอะกูลง
โอ้โหพานี่หว่าเราเนี่ยไม่ถามว่าพาชนะเหรอ
พาชนะ
พาละดิ
ว้าย สวัสดีครับ The แบก EP นี้ครับเอาแล้วทีมงานล่อผมแล้วเห็นบอกว่าจะมาให้เล่น PUBG ในสนามบีบีกันแต่ดูมันได้ยินเสียงปืนอะต้องลองมาดูว่าแขกรับเชิญเป็นใครจะแบกผมไหวไหมตอนนี้ไปหาเขาดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้จะมาแบกพี่อะ
ใช่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
วันนี้เราจะมาเล่น PUBG Mobile ฮะดีกรีแชมป์โลกปะ
ไม่ครับ
เอ้าไม่ใช่เหรอเห็นเขาบอกทีมนี้แชมป์โลกไหมเหรอ
ตอนเขาแชมป์โลกผมยังไม่เกิดเลยครับ
อ้าวจริงปะเนี่ยแล้วไหวเหรอวะ
โอ้แต่ฝีมือผมอย่างนี้ผมบอกเลย
พี่อย่างนี้คือเยี่ยมเก่งเลย
อ่อน
อ่อนว้าแต่พี่เล่นไม่เป็นเลยนะ PUBG Mobile เนี่ยเคยเล่นอยู่ 2-3 ครั้งแล้วเหมือนไม่ถนัดว่ะ
เล่นในโทรศัพท์แล้วทำไมต้องแต่งขนาดนี้
ก็ระแวงไงทีมงานก็ไม่รู้อะไรทำกูสารพัดทุกเทปให้กูกินอะไรวันนี้มาสนามบีบีกันกูเลยไม่มั่นใจเลย
อ๋อ ตอนแรกชวนผมมาบีบีกันผมคิดว่าไม่ชวนยิงบีบีกัน
อ๋อแล้ว PUBG กับบีบีกันอะไรเก่งกว่า
PUBG ดิผมแข่ง PUBG
งั้นสบายแล้วงั้นพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
ไปฟังกติกากันเลยว่ากติกามันเป็นยังไง เข้ายังเบียร์
กดแล้วครับกดแล้ว
เอาแล้วมึงเอ้ยเอาแล้ว
มันแล้ว
แบกพี่ด้วยนะ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ยัง
ยัง
แล้วปกติเราเล่นสายไหนอะกลยุทธ์ skill play หรืออะไร
บวกดิ
บวกอย่างเดียวนะ
มันเดี๋ยวผมโดดตามแล้วมันจะตามไปเดี๋ยวมันไม่ให้วิ่งเอง
โดดแล้วเนี่ย
โดดแล้วโดดแล้วตอนนี้ผมพาลงเมือง
โอเคได้ลูกซองมาอันว่ะ
เบียร์อยู่บนบ้านชั้น2คนละหลัง
ขึ้นรถไงกดอะไร
กดเข้ารถนะครับตรงกลางจอมีให้เข้ารถเห็นปะเดี๋ยวเราหาคนก่อนเราล่าอย่างเดียว
โดนกูแน่
คนยิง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 มันแล้ว
วะ
ไปผมพาไปล่าต่อ ใช่เอาปืนผมไปก็บอกหนึ่งดิปะลูกเขียว
โอเค
คนใต้สะพานใต้สะพาน
ไม่เห็นเลย
ด้านหน้าด้านหน้า ยิงมันยิงมัน
จะยิงโดนยังไงมึงขับอย่างเงี้ย จะยิงยังไงอะ โอ้ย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 อะไรอะโอ้ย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 เย็นเย็นเย็นใจเย็น
ปืนมันทะลุมาจากในเกมเปล่า
กูยังไม่โดนใครยิงเลย
ไม่มันทะลุมาจากในเกมมาดิพี่
ทีมงานลอกกูแล้ว
มีคนขวายิงไปยิงมันยิงมันในบ้านในบ้าน
โอ้ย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 
ในบ้านในบ้านเข้าเร็ว
ธรรมดาก็ยากอยู่แล้ว
เข้าเร็วเข้าเร็ว
โอ้ย
ยิงมันยิงมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เร็วเร็วบ้านขวาห้องขวาห้องขวาเร็วไป
จริงอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยิงมัน
No God please no
นี่สัตว์โดนกูไปดิ
สวย
กระสุนจะหมดแล้วอะ
นี่แบ่งผมไปเนี่ย
โอ้ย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 ขอเติมกระสุนก่อนประโยชน์มันเกิดขึ้นอะไรล่ะ โอ้ยโอ้ยยัง โอ้ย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 
ในเกมเหรอ
นอกเกมเนี่ยเข้าคอหมดแล้ว
ข้างหน้าคนยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวในนี้
ลงไปยิงมัน
ชุบพี่หน่อย
โอ้ยน็อก
ชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อยพี่ขอเถอะวะ
มาเยอะมาเดี๋ยวไปสโมกให้เดี๋ยวไปสโมกให้ หลบไปก่อนมันมีคนซ้ายมา
ไม่รู้ยาอยู่ไหนอะ
นี่เก็บยาแล้วไปปั๊ม
โอเคปั๊มไงวะ
ยาด้านซ้ายมืออะข้างหลอดปืนนะปั๊มไปเดี๋ยวยิงให้
มองไม่เห็นอะไรแล้วอะมองไม่เห็นอะไรแล้ว เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดน
ตามไปมา อุ้ย
คานแล้วกูคานแล้ว กูคานแล้ว
โหเกือบตาย
เอาพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ไปเบียร์กำลังดึงใจเย็นพี่เต้นมียาปะเนี่ย
มีอีกอันนึง
อุ้ยด้านหน้าเบียร์มีคนเต็มเลย เต้นถ้าเลือดไม่เต็มพี่สามารถปั๊มน้ำได้นะที่เป็นขวดน้ำอ่ะ เก็บ airdrop ก่อน
เริ่มมีหมวกเริ่มมีอะไรละเริ่มแกร่งนะแต่เลือดไม่
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไหนอะ
ข้างนอกก็ยิงแล้ว
โอ้ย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 ยิงแล้วข้างนอกเกมในเกมประเด็นน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหน้ามีคนพี่เติ้ลเห็นไหมน่ะ
ไหนไหน
ข้างบนเขาบนเขาเต็มเลย
ไหนวะอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง บ้านนี้บ้านนี้ หมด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 
หมดยังหมดยังไงทำเหมือนเซียนปะแบบเหมือนอะไรแต่จริงไม่ได้ช่วยอะไรอะเอาโอ้โหตุนโอ้โหรวยแล้วกูไปไปไปอย่าฆ่าคนเว้ย
ไปไปไปเก็บของไปเก็บของ วันนี้รถเราในรถเรา
น่าจะชิวอะคนปะ คนปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ในเกมเดือดเหรอ
นอกเกมเนี่ยเบ้งเบ้งเบ้งไม่ได้ยินอ่ะ
ยิงไม่พักเลยพี่เติ้ลหาคนหน่อยดิ
ไม่มีว่ะซ้ายขวาโล่งเลย
ไม่ทำอะไรเลยอะเราอะ
ทำอยู่ยังไงก็มองคนให้อยู่
เออขวาขวามีคนพี่เติ้ลเอาดิ
ไหนอะ
ขวาเสียงขวาเอาดิ
ไปดิไปอยู่ไหนอยู่ไหน
ขวาขวาหลังหิน
หลังหินก้อนไหน
น็อกแล้วน็อกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไร
อีกตัวนึงตัวนึง
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ข้างบนหัวเจ็บแล้วพี่เติ้ลเอาดิ
ไหนอะกูไม่เจอตัวมันกูน็อกอะกูล่วง
โหพานี่หว่าเราเนี่ยไม่ถามว่าพาชนะเหรอ
ภาชนะ
พาละดีอย่างเงี้ย
ไป
เอายาไปยาไปอุ้ยเหลือแค่5
เยอะ
คนเองไอ้พี่เติ้ลเก็บเกาะเก็บหมวกเนี่ย
เก็บ
เร็ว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 
ไปเฮ้ยคนไม่ใช่ต้นไม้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 ตาฝาดตาฝาดตาฝาดต้นไม้
อ๋อ มีคน เฮ้ยเหลือแค่4 คนเองพี่เติ้ลเฮ้ยขวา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 เติ้ลยิงดิ
อุ้ย
เร็วเร็วอ้าวตายแล้ว
นี่ไง มึงแย่งกูยิงทำไมอะหนุ่ม
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไหนอะ
ข้างนอกอะยิงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังอีกเสียว
ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยมึงไปบิ้วเขาทำไมล่ะ
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วโทรศัพท์ผมไม่ไหว
เฮ้ยบนเขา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 จอด
โอ๊ย ตรงไหนผมไม่เห็นวะ
บนเขาบนเขาเลย นั่งไงนั่งไงเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
น็อกแล้วน็อกแล้วเหลือตัวเดียวเฮ้ยผมไม่เห็นอีกตัวหนึ่งว่ะ
เอ้ยยังไงนะบนเขาเต็มเลยลืมเลย
เฮ้ยมีด้านหลังด้านหลังมา
สวยสวยสวย
หมด
หมดปะ
ไม่เหลือแค่ตัวเดียวอ่ะพี่เติ้ลเฮ้ยเหลือแค่ตัวเดียวเองว่ะพี่
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่ะดิ
เดี๋ยวพี่วิ่งรอเป้าให้แล้วกัน
ได้เลย ขับรถก็ได้นะพี่
ใหญ่พี่ตายนะ
จัดมา
เฮ้ยกูเจอคนเสื้อขาวมึงอ๋อมึงเอง
เดี๋ยวใจเย็นผมดูขวาพี่ดูซ้ายเลยโอเคปะ
ได้
อุ้ยพี่มันอยู่ตรงผมอยู่ตรงผมช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เร็ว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 
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้เฮ้ยมันนอนอยู่ในพุ่มหญ้าตรงนี้วะพี่ยิงมันยิงมันพี่เห็นมันนะ
ไหนวะ
มันสโมองแล้ววะ
ไป
เร็วเร็วเร็ว ซ้ายซ้ายพี่เติ้ลซ้ายเสียงหลุดมาซ้าย วิ่งมาวิ่งมาหลังหิน ยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน
คุยโดนกู
สวยโอ้โห
โดนกูโอ้ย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 
เรียบร้อยยิงมันยิงมัน
คุยโดนกู
สวยโอ้โห
โดนกู โอ้ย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 
เรียบร้อย
จบแล้วจ้า เอ้ยดอกสุดท้ายพี่เป็นคนคิวใช่ไหม
ใช่ใช่
กลางกระบาลกลางกระบาลอะปะเข้ากลางกระบาลตรงนี้มันยังงงเลยเอ้ยแสบแสบหัวอยู่ๆกลายเป็นผี เป็นไงพี่พอได้ไหม
โอ้2 คิว
แต่พี่เล่นมาไม่ถึง5 ครั้งนะทั้งชีวิตเนี่ย
อ๋อใช้ได้
แรกๆเรากี่คิวเกมแรก 2-3 เกมแรกก็อย่างนี้ป่ะ
ผมหัดเล่นเกมแนวนี้มาบ่อยไงตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยแบบ
อ๋อ มีพื้นฐาน
มี skill พื้นฐานใช่
skill พื้นฐานอ๋อพอใช้ได้ใช่ไหมพี่หรือว่าเอาตรงๆเลยเอาตรงแบบไม่ไว้หน้าเลยอ่ะ
ใช่ อ่อนครับ
อ้าว
เอ้า
ครับ
รอเล่นครับเล่นดีแล้วครับตัวสุดท้ายปิดเกมได้สวย
กากบาล
หัวแตกบอกเลยว่าหัวแตกแล้วในเกมพี่เป็นอะไรอะโวยวายโวยวาย
เย็นๆตรงเนี้ย โอ้โหมึงดูในเกมมึงโดนยิงไม่เจ็บใช่ไหมนี่กูมีใครก็ไม่รู้แม่งมายิงแปะแปะแปะมีสะเก็ดโดนบ้างอะชึกชักชึกชักนิดนิดหน่อยๆแต่มันไม่เจ็บมากแต่มึงดูดิถ้ากูโดนเต็มๆมา
ใช่ มีเข้าเนื้อบ้างไหม น่าจะไม่อะผมว่า
ไม่อะ
ไม่เจ็บ
ไม่เนื้อไหม้ไปเลยอะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์มาก
ครับผม
จากทีมอะไรครับ
RQ Athena ครับ
RQ Athena นะครับผมแล้วมีช่องทางการติดตามอะไรไหมช่อง stream ช่องอะไรอย่างงี้
ช่องทางของเบียร์ stream ผ่าน Facebook ครับผม
ชื่อ
Facebook เบียร์11 Gaming ครับผม
เบียร์11ทำไมต้องเบียร์11เกิดวันที่11
ใช่ครับ
แค่นี้เลย
โอ้ story มันเยอะแยะเลย
ยังไงแล้วเรา
ถ้าเล่าไปก็ยาวครับ
อ่ะสักหน่อย
จบแล้ว
โอเค ขอบคุณมากทุย
วันเกิดผมนั่นแหละ
อ่ะติดตามใน Facebook Page Beer11 Gaming
Gaming ครับแล้วก็
นะครับผม
YouTube RQ เบียร์11ครับผม
RQ Beer 11 นะครับใครติดตามน้องเบียร์ก็ติดตามได้นะครับผม
ครับ ครับผม
วันนี้พี่ขอบคุณมากที่มาแบกพี่
ขอบคุณครับผม
PUBG เนี่ยเป็นเกมที่พี่ไม่คิดจะเล่นเลยแต่พอมาเล่นแล้วมีคนแบกก็รู้สึกมันก็สนุกขึ้นมาวะเดี๋ยวอาจจะกลับไปเล่นอีกครั้งอะตอนแรกแม่งเล่นแล้วมึนไงคือเกม
ใช่ มันทำให้สนุกเพราะว่าเราเล่นกับเพื่อนเราเล่นกับคนที่เรารู้จักเนี่ยมันทำให้มี
แล้ว
feeling แบบ
โค
สนุกสนานใช่
กันใช่ไหมโอเค
มันทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้น
วันนี้ ต้องขอบคุณเบียร์มาก
ครับผมขอบคุณพี่เติ้ลเหมือนกันครับผม
ที่อุตส่าห์มาแบกพี่นะแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับผมInfinity
ได้ครับ
BB กัน
ครับ
นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะฮะช่อง Peeps นะครับใน Facebook YouTube นะครับต่างๆอีกมากมายแล้วก็ pops.tv นะครับมีรายการดีๆเยอะแยะวันนี้ The Bag ลาไปก่อนครับ EP นี้ PUBG กับน้องเบียร์นะครับขอบคุณมากครับน้องเบียร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพี่เติ้ลนะครับ บ๊ายบายครับ